ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศัพท์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบาสู่หนทาง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับ มาถึงวันที่ ห้าเดือนกันยายนแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับ กษัตริย์ภูมิพลได้ สำแดงเดชอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกว่าคณะรัฐมนตรีนั้นจัดการเบ็ดเสร็จภายในเวลาสามเดือนหลังการรัฐประหารนะครับ เรียกว่านะครับรวดเร็วเป็นประวัติการณ์นะครับตั้งแต่การ ให้คณะคสช.มีบทบาทนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินการดำเนินการตั้งสภาปฏิรูปนะครับ ตั้งสนช.เรียบร้อยนะครับคนที่มาร่าง จะดูแลทางด้านตัวบทกฎหมายนะครับ แล้วก็รัฐธรรมนูญชั่วคราวร่างเรียบร้อยนะครับอนุมัติเรียบร้อยนะครับ แล้ววันนี้อนุมัติคณะรัฐมนตรี นะครับทุกอย่างกษัตริย์ภูมิพลที่ใครอ้างบอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับไม่ไม่มีหรอกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับวันนี้ มีภาพเสียงชัดเจนนะครับว่า โปรดเกล้าเรียบร้อยนะครับยอมรับ องค์คณะของกบฏคสช.นะครับขึ้นมาเป็นผู้บริหารบ้านเมืองใช้งบประมาณของประชาชน นะครับ ภาวะอย่างนี้ครับก็คงจะทำให้เกิดความอึดอัดในสายตาของพี่น้องที่ไม่ยอมรับนะครับผมคนหนึ่งละไม่ยอมรับว่านี่คือรัฐบาลของประชาชนของผมนะครับ นะใครจะยอมรับอย่างไรก็ว่ากันไปแต่ว่าตัวบทกฎหมายสิ่งใดๆนะครับที่เขาจะกระทำต่อจากนี้พวกเราไม่ยอมรับและผมขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ไม่เห็นด้วยที่อยู่ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศได้โปรดส่งจดหมายถึงหน่วยงานนะครับ ถึงองค์กร ธนาคาร องค์การนานาชาติต่างๆ รวมถึงผู้นำประเทศต่างๆว่า รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มาจากฉันทามติของประชาชน การกระทำใดๆของรัฐบาลนี้ในอันจะสร้างพันธกิจพันธสัญญาในเรื่องการเงินในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่อง นะครับนโยบายต่างๆที่จะผูกมัดประเทศไทยนั้นเราจะไม่ยอมรับ และถ้าท่าน ยังนะครับคบค้าสมาคมกับรัฐบาล เผด็จการทหารในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ของประเทศไทยนั้นเมื่อประชาชนชนะแล้วเราจะไม่รับผิดชอบ เขียนไปเถิดจดหมายทำนองนี้พร้อมเหตุผลตามคำพูดของท่านไม่ต้องรอให้มีใครคนใดคนหนึ่งร่างใช้คำของท่านเป็นภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสภาษา เดนิชนะครับภาษาอังกฤษ นะครับแม้กระทั่งภาษาอื่นๆนะครับญี่ปุ่น ทำเถอะครับวันนี้เพื่อประกาศให้ชาวโลกได้เห็นว่ามึงจะแต่งตั้งกันไปก็แต่งตั้งกันไปถ้าประชาชนไม่รับรู้ด้วยก็ให้มันรู้ไปว่าพวกคุณจะมีอำนาจเผยอหน้าขึ้นไปสู่เวทีโลกนะครับจริงวันนี้ประเด็นที่ผมจะพูดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง นะครับที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้เพราะยังไงห้ามลำบากเพราะบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งที่จะสู้วันนี้ก็สยบยอมกันซะทั้งหมดนะครับ ก็คงมีแต่ว่าจะต้องยืนยันหลักการว่าเราไม่ยอมรับนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยก็คือจะชวนพี่น้องมาพิจารณาดูว่าในภาวะที่การต่อสู้มันมาถึงจุดที่ นะครับฝั่งเราโดนบีบอยู่ตลอดเวลานะครับ เรียกว่าเป็นงูเหลือมนะครับกลืนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจะสุดตัวอยู่แล้วแต่ให้รู้ไว้ว่าเรานั้นไม่ใช่สมันน้อยที่จะกลืนเข้าไปได้ง่ายๆนะครับไปอยู่ในท้องแล้ว เราก็ยังนะมีรังมดแดงใหญ่พร้อมที่กัดหูกัดหางกัดเครื่องในนะครับจากข้างในเข้ามาหรือมีมีดปลายแหลมติดไปด้วยนะครับจะแทงทะลุจากไส้ของเผด็จการไทยให้มันพุงแตกนะครับ เราทำได้ นะครับวันนี้เราเขาบีบอย่างไรก็ตามเราไม่ตายนะครับ จิตวิญญาณของประชาธิปไตยความชอบธรรมของประชาชนที่จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินแล้วก็จะยึดอำนาจคืนมาเป็นของซึ่งมันเป็นของพวกเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับคืนมาโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั้นเป็นความชอบธรรมเสมอนะครับอากาลิโกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากให้กำลังใจพี่น้องแต่วันนี้เนี่ยการที่พวกเราจะเดินข้างหน้าแล้วก็ลุกขึ้นมาท้าสู้ชิงอำนาจคืนนั้นพี่น้องครับเราจำเป็นจะต้องเข้าใจหลักความจริงอย่างหนึ่งว่าวันนี้คนไทยถูกแบ่งแยกเป็นกี่ฝ่าย นะครับแล้วแต่ละฝ่ายนั้นนะครับมีมีจำนวนมีความเข้มแข็งแค่ไหนประมาณใดแล้วถ้าเราจะสู้เพื่อที่จะชิงอำนาจคืนมาเป็นของประชาชน จะทำได้อย่างไร นะครับใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูนะครับขอเชิญพี่น้องลองรับไปพิจารณานะครับ พยายามจะบอกพี่น้องว่านี่คือการชวนคิดชวนคุยไม่ได้เป็นการบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ตรงเด๊ะเด๊ะเด๊ะนะครับ สิ่งที่ผมจะทำวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน คือผมจะชวนพี่น้องเนี่ยมาพิจารณานะครับดู ว่าในประเทศไทยได้ถูกแบ่งออกเป็นกี่หมู่กี่เหล่ากี่กลุ่มผลประโยชน์ เอาเป็นว่านะสองด้านใหญ่ๆก็คือด้านที่เป็นเผด็จการ แล้วก็ด้านที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็มีด้านอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านที่นะครับอยู่ตรงกลาง นะครับจะด้วยเหตุผล กลใดก็แล้วแต่นะครับตาสว่างตาพร่าและก็ตาบอดนะครับ ก็จะคละเคล้าปนกันอยู่ในนะคนทั้งฝั่งประชาธิปไตยเองฝั่งเผด็จการแล้วก็อาจจะเป็นฝั่งที่อยู่ตรงกลางที่ไม่รู้เหนือรู้ใต้นะครับ เราลองไปดูกันอันนี้ให้เรียนให้ทราบว่าไอ้ตัวเลขนะครับที่ผมประมาณการโดยการแบ่งพลเมืองไทยนั้นนะครับ คงไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า นะครับมันเป็นจำนวนที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าเป็นการประมาณการจากการคาดเดานะครับตื้นๆนะครับพี่น้องมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างได้ในเรื่องจำนวนนะครับแต่ว่าผมต้องการแบ่งเพื่อจำลองภาพให้พี่น้องได้เห็นว่าเวลาเราจะคำนวณสถานการณ์จะสู้จะรบเนี่ยต้องประเมินกองกำลังแล้วก็ประเมิน ศักยภาพแล้วก็นะครับ ทิศทางต่างๆพร้อมๆกันนะครับ เราไปเริ่มต้นนะฮะดูที่ว่า ในขบวนเผด็จการนั้นนะครับมีจำนวนเท่าไหร่มีใครบ้างและพวกนี้ก็คือศัตรูของระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง นะครับผมชวนพี่น้องคิดอย่างนี้ว่า นะผมคำนวณแล้วประมาณสิบเอ็ดล้านคนเนี่ยน่าจะอยู่ในขบวนที่สนับสนุนจะมีแรงหรือไม่มีแรงแค่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นขบวนที่ยังไงก็คงจะไม่มาช่วยทางฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะ แล้วก็บางคนก็วางตัวเป็นศัตรูแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ พวกนี้จะรวมตัวกันเป็นกลไกของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช นะครับ บนอำนาจของเผด็จการทหารณปัจจุบันนี้ กษัตริย์ภูมิพลราชวงศ์และก็ราชนิกุลเนี่ยผมยกให้นะครับไม่มากเอาตัวเด็ดๆเนี่ยสองร้อยคนพอก็มีแค่นี้ครับ และจริงๆถ้าไล่เฉพาะกษัตริย์ภูมิพลราชวงศ์จักรีแล้วก็ราชวงศ์นั้นจริงๆแล้วมันก็มีไม่กี่สิบนะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับฝั่งนี้ที่เป็นศัตรูของประชาธิปไตยชัดเจนวันนี้องคมนตรีผู้นำข้าราชการทหารพลเรือนและพ่อค้าระดับสูงนะครับเสนาอามาตย์นั่นแหละพวกนี้ผมให้ประมาณ หนึ่งพัน คน แล้ววันนี้จำนวนตัวสำคัญสำคัญไอ้ตัวเอเนี่ยมันยืนเรียงหน้ากันในคณะรัฐมนตรีแล้วก็ใครในคณะสนช แล้วก็จะมีคณะปฏิรูป แล้วก็ผู้ที่ขึ้นไปกินผลประโยชน์ต่างๆต่างตอบแทนกันไปยามที่เขามีโอกาสเบ็ดเสร็จเพราะว่าตอนนี้นะครับที่เขามีอำนาจเบ็ดเสร็จเพราะว่าทางฝั่งที่จะไปท้าชิงเขาตัวสำคัญที่สุดคือตระกูลชินวัตรนั้นหลบนะครับเขาเรียกว่าดักนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเหลือแต่ประชาชนมานั่งเผชิญหน้ากับพวกนี้เราถึงอยู่กับความขมขื่นอยู่กับภาพของนะครับความสิ้นหวัง แต่อยากจะให้พี่น้องใจเย็นๆนะครับ แล้วรอดูนะครับข้างในวันนี้ก็มีการวิเคราะห์กันว่าการแบ่งปันผลประโยชน์นั้นมันลงตัวยากนะครับสองฝ่ายคงจะห้ำหั่นกันแต่อย่าได้วางใจคิดอย่างนั้นนะครับเพราะพวกนี้ยังไงก็แล้วแต่มันเป็นขบวนในเผด็จการ นะระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ แล้วก็วันนี้เพียงแต่ทหารกลุ่มหนึ่งขึ้นมามีอำนาจแล้วก็พยายามจะแบ่งปันผลประโยชน์ นะครับแล้วกลุ่มอื่นก็จะสยบยอมเพราะจริงๆโดยเนื้อแท้ไม่ได้มีความคิดขัดกันโดยสมบูรณ์เพียงแต่จะขัดผลประโยชน์กันเท่านั้นเองนะครับ กองทัพไทยแล้วก็กองตำรวจนะครับ เอาเป็นว่า จำนวนเนี่ยนะครับประมาณ เจ็ดแสน ทั้งทหารและตำรวจที่น่าจะแอคทีฟพร้อมปฏิบัติการ แต่ว่าในจำนวนที่จะออกมาแล้วก็ทำร้ายประชาชนแล้วก็ถึงวันที่ต้องชิงชัยกันเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยต้องหารด้วยสองนะครับทั้งทหารและตำรวจนะครับดีไม่ดีอาจจะต้องหารสามแล้วก็ให้ฝั่งประชาธิปไตยสักสามส่วนหรือดีไม่ดีเอาทหารที่จงรักภักดีกับประยุทธ์เองเนี่ยมันจะเหลือสักกี่แสนแล้วครับ บางทีภาพศัตรูถ้าเราขี้กลัวเกินไปเนี่ยมันทำให้เรามองภาพ นะครับใหญ่ไปหมดทหารที่มันคับบ้านคับเมืองวันนี้มันจำนวนคนมันแค่ สามสี่ แสนนะ แล้วพี่น้องประชาชนเอาคนเสื้อแดงอย่างเดียวเนี่ยวันนี้ นะครับผมขอสักห้าล้านสิบล้านเนี่ย นะครับมันก็ นะครับเอาชนะพวกนี้ได้แล้วชนะทหารเสร็จแล้วปุ๊บพวกผู้ดีตีนแดงตะแคงดินเดินไอ้พวกคนแก่ที่อยู่ข้างบนทั้งหลายเนี่ยไม่พอขนาตีนประชาชนหรอกครับ แต่เราเนี่ยนะครับ ไม่ได้มองภาพตรงนี้แล้วก็ไปหลงกับเรื่องข่าวรายวันแล้วก็ท้อแท้นะครับแล้วเราก็ยังหวังพึ่งคนอื่นซึ่งวันนี้บังเอิญว่าตระกูลชินวัตรเขาไม่ออกหน้าเขาออกหน้าไม่ได้มันไปติดแงกกันอยู่แล้วประชาชนเราเนี่ยถ้าไม่ลุกขึ้นมาสู้เนี่ย นะครับไม่เชื่อมั่นในพลังของพวกเราเองเนี่ย เราก็จะไม่มีทางเกิดความกล้าพอหรือมั่นใจพอที่จะสู้นะครับ ทีนี้ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนของ องค์กรอิสระพวกนี้จำนวนไม่มาก นะครับด้านตุลาการไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระทั้ง เจ็ดแปด ที่นะครับทั้งหมด แล้วก็พวกนะตุลาการทั้งหมดในระบบต่างๆเนี่ย ผมคิดสบายคนที่มันปฏิบัติหน้าที่จริงๆเนี่ยที่เป็นรับใช้เผด็จการจริงๆผมให้ห้าร้อยแค่นั้น นะครับพวกนี้มีบทบาทสำคัญ นะในด้านต่างๆและพวกนี้นะครับพวกที่มันแสดงบทบาทก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นใครนะครับถ้าจะยกออกมาเป็นศัตรูของประชาชนจริงๆวันที่ประชาชนชนะแล้วนะครับแล้วเราจะกำจัดพวกนี้นะครับด้วย วิธีการของประชาชน นักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์นะครับมันมากกว่านี้แน่แต่ว่าไอ้ที่มีบทบาท ครับวนเวียนกันไปนับกันไปนับกันมาแล้วก็ไม่น่าจะเกินห้าร้อยผู้สนับสนุนผมให้ห้าล้าน ถึงแม้ว่าในการเลือกตั้งเขาจะได้คะแนนเสียงสิบล้านนะครับแต่ผมเชื่อว่าผู้สนับสนุนจริงๆของประชาธิปัตย์วันนี้หดถอยนะครับ หดถอยถ้าไม่ไปนับในส่วนที่ประชาชนที่รักเจ้าเกลียดทักษิณเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็คงจะมีไม่เกินห้าล้านนี่แหละ นะครับจำนวนที่มันหดหายไปเนี่ยนะครับ ยิ่งพฤติกรรมต่างๆที่เราเห็นวันนี้ ผู้นำนะครับเละเทะไปหมดวันนี้นะครับ แล้วโอกาสจะต่อท่ออำนาจโอกาสจะมาสร้างบารมีก็ไม่ใช่ง่ายแล้ว เพราะนั้นเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็น่าจะถูกสลายไปแล้วก็กลายเป็นพรรคใหม่ขึ้นมาแต่พวกนี้เนี่ยมันมีอิทธิพลอิทธิฤทธิ์วันนี้ก็พยายามจะจ้างนักการเมืองพรรคต่างๆที่พอจะมีคะแนนเสียงนั้นนะครับไปตั้งพรรคกระจัดกระจายเพื่อจะสลายอำนาจของทางฝั่งตระกูลชินวัตรเพื่อไม่ให้มีพรรคการเมืองใดยิ่งใหญ่เหมือนที่ชินวัตรเคยทำได้อีกนะครับนั่นคือความฝันของเขานะครับ แล้วก็วันนี้เขาจึงทำทุกอย่างเพื่อให้ชินวัตรถูกทำลายให้แดงแตกแยกกับทางชินวัตรนะครับ แล้วก็กดชินวัตรไว้เพื่อให้ขัดใจแดงเรื่อยๆแล้วก็ในสุดแล้วก็นะถึงที่สุดมาประชาชนก็หันหลังให้ทีนี้คนที่รับประโยชน์ไปเต็มๆก็คือขบวนปฏิวัติเพราะฉะนั้นวันนี้กลุ่มใดก็ตามครับที่จะทำลายกับตระกูลชินวัตรให้คิดให้ดีนะ ที่เขาอ้างว่าทำเพื่อประชาชนเพื่อให้ประชาชนเข้มแข็งพอมีชินวัตรเข้ามาต่อรองอำนาจแล้วปุ๊บเนี่ย นะครับ ทำให้ขบวนทั้งขบวนนั้นประชาชนแดงถูกหลอกใช้แล้วสู้เขาไม่ได้สักทีแล้ววันนี้ให้ชินวัตรเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งแล้วไม่ด่าเจ้าไม่เน้นไปที่ไอ้พวกเนี้ยที่กำลังกลืนบ้านกลืนเมืองอยู่เนี่ยโดยเฉพาะทหารแล้วก็พระราชาแล้วเครือข่ายอำมาตย์ที่อยู่ข้างบนเนี่ย แล้วก็ทำเป็นนโยบายมาไล่ตีคนเสื้อแดงนะครับผู้นำที่จะต่อสู้เพื่อจะล้มล้างอำนาจกษัตริย์เนี่ย ล้มล้างอำนาจทหารเนี่ยนะครับพวกนั้นเนี่ยให้ดูให้ดีนะครับว่ามันเป็นใครกันแน่นะครับผมจะไม่บอกว่าใครแต่พี่น้องลองพิจารณาดูกันเองนะครับ วันนี้นะครับนี่คือศัต